เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับมังงะฝึกภาคแล้ววันนี้เราอยู่กับต้องฝึกหนึ่งล้านปีถึงจะเทพในตอนที่ แปดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ และนี่ก็เพจผู้แปลนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ไปเข้าคลิปกันเลยดีกว่าครับ
ศิษย์พี่ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกท่านเลย เมื่อกี้มันก็แค่การโชว์ตลกให้ท่านดูนะ หยกชิ้นนี้หัวหน้าของข้าได้มอบให้ข้าก่อนที่เขาจะตายไป ว่ากันว่าสามารถป้องกันการโจมตีจากผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณที่เพิ่งเลื่อนขั้นได้อย่างเต็มกำลัง เป็นเวลาหลายปีที่ข้าท่องไปในสวนนอกของทะเลเสี่ยวโม่เพื่อฝึกฝน ถ้าข้าเจอผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณระดับสูงกว่าข้า ข้าก็จะหลีกหนี แต่ถ้าหากระดับน้อยกว่าข้า ข้าก็จะรีดไถทุกสิ่งจากพวกเขา ศิษย์พี่ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย นี่มันอะไรกัน
ทท่านพี่เขาคือเจ้าปีศาจเสื้อคลุมดำที่ท่านพูดถึงจริงๆหรอ
ศิษย์พี่ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของท่านด้วย จากนี้ไปข้าจะเชื่อฟังท่านทุกอย่างเลย ท่านต้องเป็นภรรยาของเขาแน่ได้โปรดบอกเขาให้รับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
ภรรยา หวังหลิน
ได้โปรดท่านบอกให้ท่านอาจารย์อย่าฆ่าข้าเลย ไม่ดีแน่ การโจมตีของเขาได้เปิดใช้งานหยกและแบ่งออกไปครึ่งหนึ่ง แสดงว่าเขาต้องมีพลังโจมตีเท่ากับผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณที่เพิ่งเลื่อนขั้นแน่ พร้อมกับพลังแห่งความตายที่แปลกประหลาดนั่น ข้าตายแน่ถ้าข้าไม่ปล่อยเขาไป การขอของข้าไม่มีประโยชน์หรอก เพราะงั้นข้าจะใช้ทางเลือกสุดท้าย ลองเสี่ยงดวงดู เจ้าบังคับให้ข้าใช้สิ่งนี้เองนะ เพราะเจ้าน่ะไม่ยอมปล่อยข้าไป เพราะงั้นได้โปรดรับแก่นแท้เลือดของข้าไปด้วย ข้าให้แก่นแท้เลือดของข้าไปแล้ว อย่าบอกนะว่าเขายังไม่พออีก สิ่งสำคัญของแก่นเลือดเป็นเหมือนตัวแทนจิตวิญญาณ แต่มันมีค่ามากกว่านั้น จิตของคนเรามีจำกัด หากมีแก่นแท้เลือดจิตวิญญาณมากเกินไป มันจะทำให้จิตเข้าสู่สภาวะสับสน ส่งผลให้ไม่อาจจะจินตนาการถึงได้ นำทางต่อไป อ่าครับ ดีจังเลยข้ายังมีชีวิตอยู่ ครั้งนี้ข้าสงสัยจริงๆ เขาต้องรู้แน่ๆว่าข้ายังไงก็ตายได้ทุกเมื่อ เพราะชีวิตของข้าอยู่ในกำมือของเขา ข้าควรจะทำยังไงดี ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดแล้ว ข้าต้องทำตามที่เขาสั่งไปก่อน หลังจากที่ฉันฆ่าผู้อาวุโสคนแรกของนิกายวิญญาณไป การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ถ้าฉันฆ่าลูกศิษย์ก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่พอฉันได้ฆ่าผู้อาวุโส พวกเขาคงไม่อยู่เฉยแน่ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะฉันจะเริ่มการโจมตีก่อนยังไงล่ะ ฉันต้องกำจัดนิกายวิญญาณทั้งหมด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต คาถามรณะ เทคนิคที่เขาใช้ต้องเป็นคาถาแห่งความตายแน่ การที่จะสามารถเชี่ยวชาญเทคนิคที่ชั่วร้ายเช่นนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาดึงดูดความสนใจด้วยการผูกคนที่เขาฆ่าไว้ด้านหลัง ช่างโหดร้ายจริงๆ ข้าสงสัยจริงๆ ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาถึงได้โหดร้ายขนาดนี้ แกนต้นแบบของฉันกลายเป็นแกนสีทองขนาดเท่ากำปั้นแล้ว ความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของมันหมุนเวียนไปทั่วร่างกายของฉันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ฉันไม่ใช่เด็กในหมู่บ้านที่ไร้เดียงสาอีกต่อไปแล้ว ในตอนนั้นฉันทำได้เพียงแค่อดทนและจากบ้านเกิดของฉันไปอย่างเงียบๆ ตอนที่พ่อแม่ของฉันเสียชีวิต ตึงหัวหยวน ฉันสำเร็จระดับการสร้างแก่นแท้แล้ว วันที่ฉันกลายเป็นผู้บ่มเพาะจิตวิญญาณ คือวันที่ฉันจะไปล้างแค้นแก แกอย่าเพิ่งตายไปก่อนล่ะ ฉันจะล้างตระกูลเติ้งไปให้หมดจากแคว้นเจ้า แล้วฝังไปพร้อมกับพวกแกทุกคน